<laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Story Universe นะครับผมกับ game รู้หรือไม่รู้มือไล่นะครับ ของสัตว์ลบอมตีน มาอยู่ใน PlayStore นะครับ เรามาเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า เออเล่นโปเกมอนบ่อยๆมันก็นะ อาจจะมีเซ็งกันบ้างนะครับ มันเริ่มกันเลยดีกว่าไม่รู้มันเป็น game แนวไหนเห็นมันเป็นคำอะไรสักอย่างอะแต่ผมไม่เคยเล่นนะเพิ่งโหลดมาตะเกียเลย นะอยากลองเล่นดูเลยลองโหลดมาดูนะฮะว่าเป็นไง รู้มือไล่ โอเควิธีการเล่นอ่านคำถามให้ดีสองเลือกคำตอบที่ถูกจากตัวอักษรข้างล่างสามถ้ามั่นใจว่าคำตอบถูกต้องก็กด ตรวจสี่ถ้าเลือกอักษรผิดให้คลิกที่ช่องว่างเพื่อตอบเพื่อลบตัวอักษรอืม โอเคข้อแนะนำหนึ่งคำถามอาจมีหลายคำตอบพยายามเลือกใช้คำถามคำคำตอบที่มีในตัวเลือกสองถ้าตอบไม่ได้ก็เซฟรูปและแชร์ไปถามเพื่อนๆเอาอืมอย่างนี้ก็ได้ล่ะสามถ้าจบปัญญาจริงๆก็ใช้ตัวช่วยที่สามข้างล่างสุดเลยสู้ๆโอเคตัวช่วยหนึ่งหลอดไฟใช้สำหรับส่องคำถามคำตอบหนึ่งตัวสองแว่นขยายใช้สำหรับหาตัวอักษรจริงตัวอักษรอื่นจะหายไปสามกินแมเปิลพืชวิเศษของสล็อตใช้เพื่อเข้าถึงแก่นคำตอบทั้งหมดโอ้โห เริ่มได้สู้ๆโอเค โอเคครับผมมันก็มีข้อที่หนึ่งหมาอะไรเหมือนแพนด้า หมาอะไรเหมือนแพนด้า แต่ผมเห็นนะว่ามีคนแบบเม้นใต้ไอแอปเนี้ยว่าอะไรนะ อะไรที่เราเรียนมาเนี่ยใช้ไม่ได้กับแอปนี้นะครับ หมาอะไรเหมือนแพนด้าหมาแพนดี้หรือเปล่า เราลองดูไม่รู้ได้ปะนะ มอมาอยู่ไหนหมา พอพานอยู่ไหน หมาแพนดี้ นอนหนูล่ะ แพนดี้ โอเคเบเบไปก่อนครับข้อแรกเบเบไปก่อนโอเค ด่านต่อไปหมาแพนดี้มีแพนด้าไง อย่ารอมันโหลดนิดหนึ่ง มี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 แฝงโฆษณานิดนึงด้วยนะข้างบนเห็นไหมหมูมาแล้วอะไรก็ไม่รู้นะ ข้อที่สองกาอะไรมีสีขาว กาอะไรอย่างนั้นเหรอ กา กาอะไรสีขาววะ การ่ำปีหรือเปล่า มีภาษาอังกฤษด้วยอ่ะโอ้โห กาอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนช่วยคิดหน่อยดิช่วยก็กูเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยจะเพื่อนๆช่วยคิดยังไงวะ กาหล่ำปีหรือเปล่าไม่มีกาหล่ำปีมันมีสามคำเอง กาอะไรสีขาว เดี๋ยวมันเป็นภาษาอังกฤษว่ามันมีสามคำ โอ้โหพระเจ้าช่วย กาอะไรวะกาอะไรมีสีขาว กา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว กาอะไรสีขาวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ออกอ่ะ กาอะไรสีขาว กา ฮู้ใช้ลองใช้ดู อ๋อโหกะทิ บักหำ เฮ้ย กากา กู ไม่อยากจะด่าเลยโอเคตามต่อไปครับ เสียไปแล้วห้าห้าเหรียญทองเมื่อกี้ ไปมัวคิดไปคิดว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไงโอ้แม่งเอ้ย โดนมันหลอกกันเนี่ยข้อที่สามสัตว์ที่ตรงกันข้ามกับนกหัวขวาน นกหัวค้อนหรือเปล่า นกหัวค้อนลองลองดูมีด้วยเหรอนกหัวค้อนอ่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง สัตว์ที่ตรงข้ามกับนกหัวขวาน โอ้โหอะไรแต่ละอันมันทำไมยากอย่างวะ สัตว์ที่ตรงข้ามกับนกหัวขวานน่ะ นกหัวเลื่อยไม่ใช่ สัตว์ที่ตรงกันข้ามกับนกหัวขวาน สัตว์ที่ตรงกันข้ามกับนกหัวขวานเพื่อนเพื่อนคิดที่ใครคิดใครคิดออกนี่เม้นบอกกันได้นะเว้ยแบบ คิดไม่ออกเหมือนกันวะสัตว์ที่ตรงข้ามกับนกหัวขวานน่ะ เขาบอกว่าสัตว์คือมันก็ต้องเป็นตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม สัตว์ที่ต้องเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วตรงข้ามกับนกหัวขวานเนี่ยนะ เออ อ่ะ ก็ไก่ตัวเดียวเองนะ อาจจะเป็นนกก็ได้นกอะไร นก นกกระทาหรือเปล่าไม่ใช่หรอกมั้ง <laughs> ไอตัว โอ้โหอะไรอ่ะ นก นกอะไรวะ นก ทำไมข้างหลังมันเป็นอันนั้นนะ อะไรอ่ะ นกหัว ซาย่น จริงๆยังมีนกหัวโบ บะนนบะนนกับนกหัว ลางุน ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck กูไม่เข้าใจว่ะจริงๆกูไม่ว่าเพื่อนๆก็ตอบไม่ได้หรอก มั้ง ไม่รู้หรือกูโง่อะกูก็ไม่รู้ หมาอะไรเร็วกว่าหมาพุดเดิ้ลกูจะไปรู้ไหม หมา พุดดิ้ง ลองหมาพุดดิ้งมีไหมหมาพุดดิ้ง หมาพุดดิ้งมันจะไปวิ่งวิ่งได้ไงวะ หมา หมา ไม่มีพุดดิ้งหรอก หมาพุดเดินก็หมาพุดวิ่งได้ไหม <laughs> กูตอบถูก เย็ดเย็ด ก็มันคำว่าเดินไงเดินน่ะเข้าใจไหมหมาพุดเดิ้ลมันเหมือนคำถ้าเกิดเราเปลี่ยน จากนอนไอลอลิงเป็นนอนหนูมันจะเป็นหมาพุดเดินเออ แล้วก็เอาหมาพุดวิ่งแม่งเลยสึกได้ใช่ไหมครับกุ้งอะไรเปลี่ยนสีได้ กุ้งทาสีได้ไหม กุ้งทาไม่ใช่ละ กุ้ง กุ้งอะไร กุ้ง กุ้งอะไรเปลี่ยนสีได้อะ กุ้ง เออจะเอาคำแรกกูรู้แล้วมันว่ามันต้องใช้คำว่ากุ้งอะแต่กุ้งอะไรล่ะกุ้งอะไรเปลี่ยนสีได้กุ้ง กุ้ง กุ้งนาไม่ใช่หรอกมั้ง กุ้งตา กุ้งตาหรือเปล่า ไม่ใช่ กุ้ง กุ้งอะไรวะ กุ้งกุ้งทาจริงอะ ไม่รู้อะกุ้ง กุ้งตา เออเอาไปแล้วนี่หว่าลืมไปกุ้งชา ไม่ใช่ กุ้งผา กุ้งมา หรือมันไม่ใช่กุ้ง น่าจะเป็นกุ้งนั่นแหละ กุ้งกา อ๋อกิ้งกาไอ รู้สึกเหนื่อยครับ โอเคนี่ด่านสุดท้ายละพอละเดี๋ยวอันนี้ก็จบคลิปเลยแล้วกันด่านนี้สึกปวดขมับเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่ายามดึกแล้วกันเนาะเล่นกันยามดึก สัตว์ที่อยู่คู่กับวอลรัสคืออะไร สัตว์ที่อยู่คืออยู่คู่กับวอลรัสแล้ววอลรัสคืออะไรอ่ะ เฮ้ยผมไม่รู้จักวอลรัสเว้ยพิมพ์บอกกันได้นะใครรู้ว่าว่าวอลรัสคืออะไร สัตว์ที่อยู่คู่กับวอลรัส คือ อ่ะสักอันดิ โอ้โห เจ้าช่วยอยากจะแคปรูปแล้วไปส่งในเป็นเฟซจริงๆ อย่างนี้ตึงๆอะไรเนาะ กำลังเชื่อมต่อเราสักครู่พี่ทำไมผมเล่นไม่ได้หรือเปล่า อืมเดี๋ยวผมไปดูนะว่ามันคืออะไรนะครับน้องแม็กเกอร์ฟาส น่าจะเป็น น่าจะเป็นไอตัวดัสติกแหละแต่พวกตัวดัสติกมันต้อง บางเครื่องมันก็เล่นไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วู้มันยากจังวะ แค่ตัวแรกผมยังไม่รู้เลยว่ามันคำว่าอะไรออ่างเนี่ย จอ อืมยอมกูยอม วอเอกชน โอ้โห กูจะร้องไห้วอรัฐไงรัฐไงครับรัฐบาลอ่ะ ก็เลยเจอวอเอกชนเข้าไปเลยกู เออกูอืม อืม เฮ้ย อันดับสุดท้ายกันไหนๆตังค์กูจะหมดละอีด่านหนึ่งแล้วกันอีด่านหนึ่ง ไหนตังค์ก็จะหมดละมา สัตว์ตัวไหนมาไม่เคยทันเวลา กูมีสองอันกูใช้เลยอ่าสัตว์อะไรที่มาไม่ทันเวลากอไก่กับยอยักษ์ สัตว์อะไรที่มาไม่ทันเวลา เอ้ยสัตว์ตัวไหนไม่ได้บอกสัตว์อะไรสัตว์ตัวไหนที่มาไม่ทันเวลา น่าจะเป็น ต่อตัวหน้าผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่าในน่าจะเป็นสายหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่อะไรสายล่ะ กอไก่อะ โอ้โห เจ้าช่วย สัตว์ตัวไหนไม่เคยมาทันเวลา หรือว่าตายวะ งี้เปล่า ไม่ตายก็สายอะผมคิดว่านะ หรือคาย โอ้โห โอ้ย อะไรวะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่หรอก อืม ไม่รู้จริงๆนะ โอเคผมขอฝากข้อที่เจ็ดเนี่ยให้เพื่อนๆคิดกันแล้วกันนะครับ ใครที่รู้เนี่ยก็เม้นบอกกันได้นะครับ โอเค ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเค ข้อนี้นะ ข้อที่เจ็ดใครรู้เม้นบอกได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาลองดูว่าถูกไม่ถูก กูไม่รู้จริงๆ ยอมแพ้ รู้หรือไม่ รู้หมือไล่ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ